สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ คุยให้คิดกับณิชากรนะคะ วันนี้ก็ น้องมาสวัสดีนะคะ อากาศร้อนมากนะคะ ก็ เพิ่งจะมีเวลานะคะ วันนี้ก็จะไม่ใช่เวลาของสภากาแฟ แต่ว่าวันนี้ก็ยุ่งๆมากมายนะคะ แล้วก็น้องเช็คข่าว นะคะ ก่อนที่จะเอามาพูดนะคะ ว่าทิศทางมันเป็นยังไงบ้าง ต้องขอบอกเลยนะคะว่าสถานการณ์การเมืองรุนแรงมากนะคะ รุนแรงจนทำลายชีวิตของคนเลยนะคะ ถึงมีคำหลายๆคำนะคะที่มีผู้ใหญ่นะคะมักจะบอกนี้ว่านะคะอย่ามาเล่นการเมืองเลย เพราะว่าการเมืองมันรุนแรงอันตรายนะคะ นี่เคยนั่งคุยกับผู้ใหญ่หลายๆคนตอนประชุมนะคะเขาก็ถามนี่ว่าตั้งใจที่จะเข้าการเมืองจริงเหรอ ว่าการเมืองมันรุนแรงนะเราพร้อมเหรอ นะคะ วันนั้นเนี่ยเหมือนคนไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตานะคะ เพราะว่าการเมืองวันนี้นะนี่บอกได้เลยว่ามันไม่เหมือนการเมืองแบบเดิมมันมีการฟาดฟันแล้วก็การ ฆ่ากันอย่างรุนแรงนะคะ จะเห็นได้ว่า ข่าววันนี้นะคะคุณจะเห็นข่าวของหลักๆเลยคือคุณชูวิทย์กับทนายสิทธานะคะ ตัวนี้ ก็ถ้าคนที่มีประสบการณ์ในการใช้ชีวิตมาระดับหนึ่งนะคะ จะรู้เลยนะคะว่าใครคือของจริงและใครคือของปลอม ใครทำอะไรในนิทานไทยนะคะ 5W นะคะใช้ได้เสมอนะคะ What when where why ใครทำที่ไหน อย่างไรทำอย่างไร และอะไรคือสิ่งที่เขาคิดและเขาไม่ได้พูดนะคะ คำพูดเป็นนายนะคะ ทุกครั้งนะคะการกระทำของเรานะคะ มันจะไม่สามารถซ่อน หรือว่าความลับอะค่ะมันไม่มีในโลก แต่คนที่จะเฉลยออกมาคือเวลานะคะ ต้องรอเวลาอย่างเดียวถึงจะสามารถจับโจรได้นะคะ หลายๆคนสร้างภาพว่าเป็นคนดีนะคะ บอกว่าตัวเองซื่อสัตย์สุจริต แต่คุณไม่สามารถรู้เบื้องหลังเขาได้เลยว่าจริงๆแล้วว่าเขาทำธุรกิจที่มันผิดกฎหมาย แล้วก็ไม่ได้ซื่อสัตย์สุจริตเหมือนอย่างที่เราคิดกันนะคะ คือหลายๆคนนะคะมันเป็นการทำงานที่แบบว่าพอทำสายสีเทามาจนมีอำนาจใช่ไหมคะ ทีนี้พอมีอำนาจเนี่ยก็สามารถที่จะสร้างภาพออกมาได้ แต่ว่า อย่างที่พระพุทธองค์บอกความลับไม่มีในโลกอะค่ะ สิ่งที่คุณทำไปในอดีตมันก็กลับมาย้อนนะคะ อย่างเช่น คืนนี้ไม่อยากพูดถึง คุณชูวิทย์กับคุณทนายสิทธาแล้วนะคะ นี่คิดว่า ทุกคนรู้ละ เพราะว่านักข่าวเก่งมาก ตอนนี้คนที่ขุดคุยนะคะ จริงๆ พวกนักข่าวนี้เหมือนว่าเป็นฝ่ายค้านเลยนะคะ ฝ่ายที่ จับผิดแล้วก็มอนิเตอร์ทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้าน ก็มีนักการเมืองหลายๆคนนะคะ ก็จ่ายเงินปิดปาก แล้วก็เอาสื่อต่างๆมาเป็นฝ่ายตัวเองนะคะ แต่ว่ามันยังมีสื่อคุณภาพดีอยู่นะคะ แต่ว่าเราจะรู้ได้ยังไงประเภทไหนนะคะ นี่ก็มาชวนให้คิดว่า สื่อประเภทไหนนะคะที่จะเป็นสื่อที่ให้ข้อมูลที่ตรงไปตรงมาเราต้องใช้วิจารณญาณในการวิเคราะห์นะคะเพราะว่าการเมืองปัจจุบันสื่อปัจจุบันเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมละ เพราะมันไม่เหมือนเดิมเราต้องทำยังไงรับข้อมูลมาแล้วเราต้องคิดเราต้องวิเคราะห์เราต้องดูเหตุผลที่มาที่ไปแล้วก็ดูว่าข้อมูลที่เราได้รับสารนั้นนะคะที่ผ่านมาแล้วนะเขาพูดเหมือนเดิมไหมเช่น นี่จับสังเกตที่พูดถึงสวนชูวิทย์นะคะที่ตอนที่เขาเข้าคุกนะคะแล้วเขายกให้เป็นสาธารณะ นะคะข้อกฎหมายอันนี้นักการเมืองต้องรู้กฎหมายนะคะถ้าเกิดว่าคุณตั้งใจทำการเมืองแล้วคุณรู้คุณ อย่าใช้ imagine นะคะคือคิดไปเองหรือว่าการแสดงความคิดเห็นโดยที่ไม่มีความรู้ออกมานะคะเพราะว่า อันนั้นมันเป็นอุปทานหมู่ค่ะคือคุณเชื่อสิ่งที่สมองคุณคิดแต่ตามหลักวิทยาศาสตร์คือสมองเราค่ะจะเชื่อในสิ่งที่เรามีข้อมูลแล้วก็จิตใต้สำนึกเราที่เราเอียงเอียงไปมีความชอบด้านอารมณ์เสน่ห์ ความรู้สึกว่าเป็นความเป็นทีมเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามีผลประโยชน์ร่วมกันอย่างเงี้ยค่ะจนมองข้าม ข้อเท็จจริงหรือว่าความเป็นจริงไปนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นจริงหรือความเป็นแฟกต์ถึงแม้ว่าคนที่เราไม่ชอบเขาอาจจะพูดความจริงเราอาจจะไม่เชื่อ นะคะเพราะฉะนั้นน่ะถึงแม้คนที่เราเชียร์นะคะเขาอาจจะทำผิดพลาดแต่คุณนะคะก็ยังไม่มีวิจารณญาณที่จะเข้าข้างคนที่ผิดเพราะว่าอะไรคะเพราะว่ามีผลประโยชน์หรือว่ามีความชอบส่วนบุคคลอันนี้นะคะมันจึงนี้ก็อยากมาพูดถึงเรื่องว่าการที่เราจะเชื่อหรือว่าเราจะพิจารณาข้อมูลต่างๆข่าวสารที่อยู่ในสื่อตอนนี้ หลายๆเรื่องตีแผ่ออกมาถ้าคุณดู คือทุกช่องเก่งหมดเลยนะคะนี่โอ้โหเมื่อเช้านี้ไม่มีเวลาเลยเพิ่งจะมีเวลามาพูดนะคะเพราะว่านี่อึ้งทึ่ง กับข้อมูลที่นักข่าวลึกลับลวงพรางที่นักการเมืองหรือว่าคนทำสีเทานะคะหรือว่า คนที่แถเพื่อรีดไถเงิน เส้นทางไปที่ไหนอย่างไรนะคะคือนักข่าวมีทุกจังหวัดนะคะตอนนี้แล้วประชาชนก็เป็นนักข่าวการให้ข้อมูลนะคะหรือว่าใน Facebook ใน TikTok นะคะคือ ทุกคนเห็นพร้อมกันนะคะ ถ้าคนไหนมีเวลาตอนนี้นะคะมันจะเป็นการชิงเรื่องของคนไหนมีเวลาก็สามารถทำข้อมูลได้ตอนนี้นักการเมืองลงพื้นที่ใช่ไหมคะจะไม่มีเวลาที่มามอนิเตอร์เรื่องข้อมูลนะคะไม่มีเวลาที่จะมาดูว่าอันไหนจริงไม่จริงเกิดอะไรขึ้นอะไรยังไงกลางคืนค่อยมาตามดูใช่ไหมแต่บอกเลยว่านักการเมืองทุกคนรองหัวหน้าพรรคเลขาพรรคทุกคนนะคะคุณควรจะ ต้องมีเวลานะคะในการที่จะมาดูข้อมูลแล้วก็หาข้อมูลว่า เราจะทำอย่างไรแล้วเอาข้อมูลนั้น วิเคราะห์พิจารณานะคะ ก็นี่ก็อยากจะมาบอกว่าเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นมากมายเนี่ยมันเกิดจากเรื่องของผลประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะว่าทุกคนที่ได้รับผลประโยชน์เนี่ยก็ เอามา เขาเรียกว่าสกัดแข้งสกัดขากันเองนะคะ แล้วก็เรื่องคำพูดที่คุณทำในอดีต แล้วก็วันนี้ คุณมาทำอีกอย่างหนึ่งหรือว่าพูดจากดำเป็นขาวขาวเป็นดำมันก็จะไม่ทำให้สิ่งนั้นน่ะ เป็นความน่าเชื่อถือของคนใช่ไหมคะทีนี้ จากคดีนี้นะคะ แล้วก็เรื่องต่างๆ คุณจะสังเกตว่าเรื่องที่มันเคยเป็นข่าวแล้วมันหายไปเนี่ย มันหายไป จากอะไร เรื่องต่างๆที่คุณชูวิทย์หรือว่ากี่เรื่องกี่ราวที่ใครออกมาพูดตีแผ่ในสังคม นะคะ ว่าเขา ทำอะไรที่ไหนอย่างไรเราก็จะนำมาพิเคราะห์พิจารณานะคะคำพูดคนการกระทำของคนเนี่ยเราต้องดูให้ดีนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ดูดีๆนะคะ เราก็จะอาจจะผิดพลาดกับตรงนั้นได้ข้อมูลที่เราวิเคราะห์หรือว่าข้อมูลที่เราได้เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ข้อมูลจริง เราจึงต้องนำ คือต้องมองย้อนกลับไปถึงพฤติกรรมคำพูดและการกระทำของคนคนนั้นนะคะ นี้นะคะใช้เวลานานมากที่จะรู้จักคนคนหนึ่งที่เขาใช้หน้ากากคนดีนะคะเสแสร้งว่าเป็นคนดีนะคะ เป็นคนซื่อสัตย์สุจริต มาสอนให้นี้ทำงานเป็นคนซื่อสัตย์สุจริตที่แท้นะคะ ข้างหลังภาพเขาก็ไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นค่ะ เป็นคนสีเทา เป็นคนคอร์รัปชัน เป็นคนทุจริตอย่างเงี้ยค่ะ สมมุตินะคะ อันนี้ตัวอย่างสมมุติมันก็จะทำให้เราไม่เกิดความศรัทธาใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นความศรัทธานะคะ บารมีเนี่ยมันเกิดจาก คนที่เป็น คนที่จะเป็นฮีโร่นะคะ คนที่จะมาช่วยทำให้สถานการณ์เศรษฐกิจของเราดีขึ้นนะปัจจุบันเนี้ย จะเป็นใครคือต้องเป็นคนดีจิตใจงาม แล้วก็มีความ เสียสละนะคะ เพราะว่า <laughs> นี่มองไม่เห็นเลยว่าการเมืองหรือว่าประเทศไทยมันจะดีขึ้นยังไงนะคะ เมื่อสงครามของคนสีเทาคนคอร์รัปชันหรือว่าคนที่ต้องการแข่งแย่งอำนาจกันนะคะ ทุกพรรคทุกฝ่ายนะคะมีจุดแข็งจุดอ่อน แล้วก็ออกมาโจมตีกันอย่างมากมายนะ อย่างไม่เกรงใจกันแล้วอะค่ะ จุดที่มันถึงการแย่งอำนาจกันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะมันมีคนได้ประโยชน์และเสียประโยชน์เมื่อระยะเวลามันผ่านมานานระดับหนึ่งนะคะ อย่างเช่นยกตัวอย่างก้าวไกลนะคะ เคยพูดว่าจะตัด งบประมาณบำนาญของข้าราชการนะคะ คือคุณแม่ก็เป็นข้าราชการใช่ไหมคะ เมื่อวานนี้คุณช่อก็ต้องไปพูดนะคะ ทั้งๆที่มันเป็นคำพูดของหัวหน้าพรรคคุณพิธาเองนะคะ คำพูดเป็นนายนะคะ สิ่งที่คุณพูดไปเนี่ยมันจะก็กลับมาทำร้ายเอง เพราะฉะนั้นน่ะ ก้าวไกลที่นี้เคยบอกว่าจะมานะคะ นี่คิดว่าตอนนี้มัน เสมอกันนะคะ ไม่มีใครได้เปรียบใครนะคะ ทุกคนโดนเจาะยางหมดนะคะ โดนเตะตัดขานะคะ หรือว่าบางคนก็ทำร้ายตัวเองด้วยคำพูดและนโยบายของตัวเองที่รู้เท่าไม่ถึงการ เช่นพรรคก้าวไกลนี่โทษคนอื่นไม่ได้นะคะ ต้องโทษตัวเองว่าตัวเองอะเดินสะดุดขาตัวเองนะคะ ส่วนเพื่อไทยก็ ลูกของคนที่ทำผิดหรือว่าคนที่กลับประเทศไม่ได้ก็ยังมายืนพูดด่าคนอื่นได้นะคะยังจะ กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศไทยนะคะนี่ก็ไม่รู้ว่าจะเอาสมองอันน้อยนิด หรือว่าคำพูดตรงนั้นเนี่ยเอามาเปลี่ยนแปลงประเทศไทยได้ยังไงนะคะ ส่วนสุพรรณบุรีเราดีอยู่แล้วนะคะ ก็คนที่จะขอมาเปลี่ยนแปลงก็ขอเป็นคนดีคนที่ดีแต่พูดทุจริตยักยอกงี้ไม่เอานะคะ เพราะฉะนั้นเราการเมืองสุพรรณบุรีของนี้คิดว่ามันนิ่งแล้วก็ดีที่สุดไม่ทะเลาะกับใคร แล้วก็ผู้ว่าเองนักการเมืองเองก็บริหารกันไปด้วยดีนะคะ นี่ก็ไปเก็บข้อมูลมารายงานจากพื้นที่สุพรรณบุรีเขต 4แล้วก็คุยให้คิดกับณิชากรนะคะ นี่ก็คิดว่า ความสงบสุขนะคะ ความที่ไม่ต้องไปยุ่งกับคนที่เขาเป็นคนสายสีเทาสายสีดำต่างๆเนี่ยมันก็มีความสุขดี เพราะฉะนั้นนี่ก็มีความสุขในจุดยืนที่นี่เลือกที่นี่ยืนณปัจจุบันการตัดสินใจของนี้ถูกต้องแล้วนะคะ และใครทำอะไรไว้ก็ต้องไปรับกรรมเผชิญเวรกรรมของคุณเองนะคะ คุยให้คิดกับณิชากร อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจชน